ครับการ รีดตัวรีด ติดแมสนะครับหรือติด เสื้อหรือติดวัสดุที่เป็นผ้านะครับตัดข้อความนะครับ ตามชิ้น ข้อความที่เราต้องการนะครับอย่างอันนี้ตัวอักษรรีดติดเสื้อนี่เบอร์โทรศัพท์ครับ เสร็จแล้วเตรียมแมสนะครับแมสผ้า นะครับให้เรียบร้อยเตารีดนะครับ เตารีดไฟปานกลางเตารีดธรรมดานะครับ เรามาดูขั้นตอนครับ นำแมสนะครับวางนะครับ แล้วก็เอา ข้อความที่เราต้องการวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมมุมขวา มุมบนด้านขวานะครับ วางตรงวางเฉียงแล้วแต่นะครับแล้วแต่ต้องการ เสร็จแล้วก็ใช้เตารีดนะครับ ไฟปานกลางพอมันได้ที่แล้วนะครับ กดทับไว้ ถ้ากลัวก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าคลุมนะครับ ตอนแรกยังไม่ต้องผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะครับเพราะมันมีพลาสติกรองอยู่นะครับเห็นมีพลาสติกรองอยู่ กดไว้ประมาณ1 นาทีนะครับ ออกแรงกดหน่อยนะครับ ยกขึ้นมานะครับ สังเกตตอนดึงนะครับถ้ามันติดไม่ดีเนี่ย มันจะไม่ติดเนื้อผ้านะครับเราก็แปะลงไปแล้วรีดกดทับอีกครั้งนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ ทีนี้บางคนไม่มีผ้าเช็ดหน้าใช่ไหม ก็ใช้พลาสติกตัวนี้ครับลองรีด เอาด้านที่เป็นกาวเนี่ยลงไปนะครับ วางครับอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดทับ แล้วแต่นะครับจะรีดถูก็ได้แต่ส่วนมากจะกดทับเอานะครับออกแรงหน่อย ออกแรงเพื่อให้ความแน่นมันลงไปให้กาวลงเนื้อผ้านะครับ เสร็จแล้วถ้ามีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็วางเหมือนเดิม อันนี้ผม2สี2ชิ้นนะครับ ก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าคลุมเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมไม่มีผ้าเช็ดหน้านะครับ ผมใช้พลาสติก อันนี้ผมตัดชิ้นใหญ่ไปใช้งานแล้วนะครับเหลือพลาสติก เสร็จแล้วก็กดไปเหมือนเดิมครับ ออกแรงกดนะครับ ที่ผมคุมเพราะว่ามันจะไปคุมแถวบนก่อนเพราะมันนิดเดียว ก็แกะออก เสร็จแล้วก็ออก ปึ๊บ ค่อยๆออก เวลาแกะนะครับแกะตอนที่อุ่นๆนะครับค่อยๆแกะ นี่เป็นนี้ครับแล้วก็รีดกดทับอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุมให้มันให้หมดนะครับถ้าคุมไม่หมดเดี๋ยวหน้าเตารีดจะไปโดน กดทับ เดิมไฟปานกลางนะครับ รีดถูอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ถ้ากดเนี่ยกดนิ่งๆกดนิ่งๆเนี่ยมันจะดีกว่าเราถูขึ้นลงขึ้นลงนะครับมันจะทำให้กาวเฉไปก็เฉมานะครับกาวอัดผ้าจะเฉไปเฉมา เพื่อความแน่นอีกทีหนึ่งย้ำลงไปนะครับ ดึงไฟนะ เสร็จแล้วซักล้างทำความสะอาดได้ปกตินะครับอย่าใช้แปรงซักผ้าโดนตัวชิ้นงานนะครับซักปกติได้นะครับ โอเคครับ